ไม่จำเป็นต้องถาม
ไว้ ตอนแรกคุณทำแบบนี้ตอนหลังคุณไปทำแบบนี้เอ้าถ้าคุณถามแบบนี้ผมผมก็ต้องตอบคุณ
ก็เป้าหมายคุณชูวิทย์เป้าหมายก็คือคุณเปลี่ยนเนี่ยเพื่ออะไรให้ดูภาพลักษณ์มันเป็นยังไง
อ้าวคุณต้องการยังไงล่ะ
ไม่ทราบก็ถามไง
อ้าวคุณก็อย่าตั้งคำถามก่อนสิ
อ้าว
คุณต้องถามผมว่าคุณวางแผนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ยังไงตอนแรกเนี่ยผมวางแผนไว้ด้วยปัญหา
อืม
ผมตอบปัญหาของคุณว่าผมเห็นปัญหาอยู่ที่ไหนผมไปแก้ปัญหาคุณที่นั่น
อืม
หลังๆผมบอกว่าทุกคุณต้องการเห็นปัญหาและคุณต้องการเปลี่ยนกรุงเทพในแนวทางที่ผมบอกผมพูดถึงกรุงเทพในปัจจุบันกรุงเทพที่มีปัญหาผมไม่ได้พูดถึงกรุงเทพในอนาคต
อืม อืม อืม
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมแสดงออก
อืมเมื่อกี้ชูวิทย์ก่อนเข้ารายการชูวิทย์บอกผมปรับเองเพื่อต้องสู้กับทางอภิรักษ์ภาพเดิมตอนตอนหน้าตอนโศกกล้อง
ถูกไหมครับ อ้าวคุณไปพูดอย่างนี้ คุณไปพูดคุณคุณไปพูดในสิ่งที่อยู่ข้างหลังแล้วมาพูดอยู่ข้างหน้าทำไมล่ะครับผมพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วว่าข้างหลังผมบอกว่าผมปรับ
อืม อ้าว แล้วแล้วตกลงชูวิทย์หลังกล้องกับหน้ากล้องไม่เหมือนกันเหรอฮะ
เหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่พูดกับสิ่งที่เอามาพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกันแน่นอน
อืม
คุณให้ผมพูดในสถานะหนึ่ง
อืม
ผมพูดในสถานะหนึ่งถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพียงพอคุณต้องพูดให้เกียรติในสิ่งสถานะหนึ่ง
อืม ไม่ตกลงตัวตนตัวตนคุณเนี่ยตัวจริงกับหน้ากล้องเนี่ยหลังกล้องหน้ากล้องเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันตรงไหนไม่เหมือนล่ะครับ
อืม
เอาตรงไหนไม่เหมือนคุณบอกผมสิครับว่าตรงไหนไม่เหมือน
อ่าเอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ
หน้ากล้องกับหลังกล้องผมเหมือนกันแต่หลังกล้องเนี่ยเราคุยกัน out of record คุยกันสนุกสนาน
อ่า
ผมไม่ได้คุยต่อหน้าจอทีวีต่อคนเยอะแยะนี่ครับแล้วผมถามว่าตอนคุณอยู่ที่บ้านน่ะกับตอนอยู่ที่เนี่ยคุณทำตัวเหมือนกันไหมคุณก็ต้องมีบางอย่างที่ทำตัวไม่เหมือนกันคุณแค่ขี้มูกไหม คุณทำอะไรเหมือนกันที่อยู่หน้าจอไหมคุณต้องทาแป้งใช่ไหมถ้าคุณไม่ต้องทาแป้งเหรอ ก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เขา คือก่อนหน้าจะเข้ามาเนี่ยคุยกันผมถามตรงๆนะมีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็คือเขาถามคุณก่อนเลยใช่ไหมว่าป้ายจากเดิมที่ดูเคร่งเครียด
ครับ นะ
หน้าดิ้วคิ้วขมวดแล้วก็เปลี่ยน
อ่ะผมก็บอกว่าแหมมันจะต้องสบายบ้างสิคุณจะให้ผมเครียดตลอดเวลาเลยผมก็พูดอย่างนี้
แล้วพูดถึงขนาดว่าจะเป็นแบบคุณอภิรักษ์หรือเปล่าจะสู้คุณอภิรักษ์หรือเปล่า
ผมต้องไปสู้เขาทำไมผมหล่อสู้เขาไม่ได้
ไม่หมายถึงตอนที่คุยกันนอกรอบเนี่ย
ผมก็พูดอย่างเงี้ยเอาพูดอย่างเงี้ยผมจะไปสู้เขาทำไมผมหล่อสู้เขาไม่ได้
พูดว่า อ่า
ถ้าตัวผมตัวตนผมเป็นอย่างนี้ถ้าเลือกก็ต้องเลือกผมอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเนี่ยผมต้องกอดอกบ้างก็จะสบายบ้างอะทำไมสบายไม่ได้เหรอ
อ่า
อ่า คุณปัญหาคือจรรยาบรรณของคุณวิสารเนี่ยไม่มีเนื่องจากคุณวิสารเป็นสื่อแล้วนำเรื่องที่อยู่ในที่ลับมาพูดในที่แจ้งโดยการเอาที่เรื่องลับคุยกันสนุกสนานแต่มาพูดกับคุณชูวิทย์พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอข้างหลังข้างหน้าไม่เห็นพูดไม่เหมือนกันผมบอกไม่เหมือนกันตรงไหนถ้าคุณวิสารแน่จริงคุณวิสารก็ต้องบอกสิว่าตรงไหน
อืม
ผมบอกว่าผมไม่รู้ตรงไหนเพราะตอนหลังเนี่ยมันคุยเล่นผมก็ไม่ได้จำคุยกันสนุกสนาน
อืม
แต่คุณตอนนี้คุณมาออกสื่อคุณจะมาถามผมว่าไอ้เมื่อกี้มันกัดพูดอีกอย่างหนึ่งมันพูดยังไงอ่ะอีกอย่างหนึ่งพูดยังไง ผมก็เลยโมโหว่า
จุดนี้ใช่ไหมเท่านั้นเองใช่ไหม
ผมก็บอกคุณวิสารคุณหยามเกียรติผมแล้วในใจผมคิดว่าคุณหยามเกียรติผมแล้วคุณหาว่าผมเนี่ยพูดลับหลังกับต่อหน้าพูดไม่เหมือนกัน
เออ
ผมบอกไอ้อย่างผมเนี่ยคุณฆ่าได้นะแต่คุณหยามผมไม่ได้
อันนี้คุณคิดในใจ
ผมคิดในใจแล้วแล้วพอ
ตอนนั้นคุณวิสารก็อยู่ตรงนี้
แล้วพอคุณวิสารพูดเสร็จจบรายการผมถามหน่อยนะครับ
คือ คือตอนอ่าเชิญนะ
มันก็ต้องยกมือไหว้ทักทายกันโอเคเรียบร้อยแล้วนะพี่เรียบร้อยนะครับคุณชูวิทย์อ่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบอกหมดเวลาแล้วก็แยกกันไปภาพตัดตรงที่ อ่าคุณคุณวิสารก็ถอดไมค์
คุณวิสารถอดไมค์โยนที่ตรงนี้เลยเดินออกไปเลย ไม่มีทักทายไม่มียกมือบอกเออชูวิทย์เป็นยังไงไม่มีถอดไมค์ปุ๊บวางปุ๊บเดินออกเลยเดินออกผมก็เดินตามเดินตามแกดันไม่เดินออกแกเดินหันกลับมาบอก คุณชูวิทย์ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าร้ายคุณนะอ่าพูดประโยคนั้นแหละครับ
ครับ
ศอกก็มาทันที
ตรงนี้เองใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ฮะ
คือถ้าเดินพ้นไปเลยก็จบอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเดินพ้นไปก็จบแต่ดันเดินมาพูดกับผมประโยคนี้พูดประโยคนี้ก็แสดงว่าคุณมีเจตนาแล้วถ้าคุณไม่เป็น
พูดพูดว่ายังไงพูดว่ายังไง
คุณชูวิทย์ผมไม่ได้
เพราะเมื่อสักครู่ผมฟังคุณวิสารให้สัมภาษณ์เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้บอกว่าคุณเดินตามไปแล้วก็ฟันศอกเลย
ไม่เอาฟันยังไงอะถ้าเดินตามไปก็ต้องฟันหลังเขาสิผมฟันหน้าเขาเพราะเขาหันมาแล้วก็พูดกับ
เขาอาจจะพูดว่า
ประโยคนี้แหละครับบอกว่าคุณชูวิทย์ผมไม่มีเจตนาจะว่าร้ายคุณนะ เออในห้องนี้มีหลายคนนี่ครับไม่ได้มีผมกับเขาสองคนมีช่างกล้องตั้งเยอะแยะ
แล้วคุณก็ฟันศอกเลย
ศอกฮะศอกฮะ
ถูกไหม
ถูกต้องฮะ
ฟันศอกชกก่อนไหม
ไม่ชกฮะ
ฟันศอกเลย
ศอกที่แก้มเนี่ยฮะ
แล้วเขาล้มลง
อ้าวไม่ล้มเหรอ
แล้วยังไงต่อ
ต้องล้มแน่นอน
แล้วยังไงต่อ
ผมก็เตะที่ปากต่อ
กี่ที
นับจำไม่ได้
อ่า
ก็โมโห เรียนให้ทราบอย่างนี้คุณสรยุทธ์ผมยอมรับนะว่าผมทำ
อืม
นะครับไอการที่คุณจะมาวิจารณญาณผมเนี่ยผมบอกผมเป็นอย่างนี้
ครับ
ผมเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ เออวันนี้ผมอายุจะห้าสิบผมก็ยอมรับจริงๆอีกสองวันเนี่ยจะเลือกตั้งผมควรไม่มีพฤติกรรมแบบนี้
อ่า
แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยวันที่คุณวิสารมาทักมาถามผมเนี่ยไม่ได้ให้เกียรติผมตามสิ่งที่ผมคิดว่าเหมาะสม
อ่า นี่เป็นนี่เป็นมุมของคุณนะฮะเอาละเดี๋ยวผมจะถามคุณวิสารคุณชูวิทย์ไม่ต้องแทรกนะฮะ
ครับครับ ไม่แทรกฮะ
ฟังอย่างเดียวนะฮะคุณวิสารครับเชิญนะ
ครับ
อ่าคุณชูวิทย์ก็สรุปตรงกันกับมาฮะที่บอกว่าเอาเรื่องที่คุยกันข้างนอกเล่นๆเอามาเบรกเขาหน้าจอแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกดูถูกเหยียดหยามว่าเอาเรื่องข้างนอกมีจรรยาบรรณหรือเปล่าอาเชิญนะคุณวิสารฮะ
ครับคุณสรยุทธ์ฮะความจริงคุยกับคุณชูวิทย์เนี่ยคุยเรื่องป้ายหาเสียงว่าก่อนหน้านั้นเป็นภาพ สองกล้องหน้านิวคิวขมวด
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ปรับภาพลักษณ์เป็นภาพกอดอกคุยกับคุณชูวิทย์แต่ตอนคุยเนี่ยก่อนออกอากาศประมาณสองนาทีแล้วไม่ใช่ความลับนะฮะ
ครับ
ผมยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่ความลับเพราะคุณชูวิทย์ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียส
อืม
คุณชูวิทย์ก็เล่าให้ผมฟังเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการปรับกลยุทธ์สู้กับคุณอภิรักษ์
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตัวคุณชูวิทย์เองก็คุยหลายเรื่องซึ่งเขาบอกว่าเขาจะคุยในรายการแบบนี้
อืม
คือคุณสรยุทธ์ผมเป็นสื่อมวลชนมาเกือบยี่สิบปีนะครับ
ครับ
ถ้ากรณีไหนเป็นความลับเช่นเรื่องตรวจสอบทุจริตให้ข้อมูลที่ดูจะเป็นอันตรายเรามีจริยธรรมต้องปกปิดฮะ
อืม
เราต้องระวังคนที่เขาจะให้ข้อมูลเพราะว่าเขาอันตราย
ครับ
แต่คุณชูวิทย์กำลังจะเป็นของคนของประชาชน
อืม
ผมจะไปตกลงชูเอียเขาได้ยังไงฮะ
ครับ
แล้วข้อมูลเนี้ยคุณชูวิทย์ก็ต้องเปิดตัวตนออกมาเพราะว่าจะเข้าไปนั่งบริหารกทม ต้องถูกตรวจสอบหลายรอบหลายด้าน
ครับ
ที่สำคัญก็คือข้อมูลที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยไม่ใช่สาระประเด็นสำคัญอะไรเลยว่าปรับภาพสู้กับอภิรักษ์แล้วเสียหายตรงไหน
อืม
และผมก็ไม่เห็นว่าคุณชูวิทย์ขอร้องว่าขอร้องนะเป็นความลับนะอย่าพูดนะไม่มีฮะ
อืม
ความเข้าใจของผมที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องที่เราคุยกันก่อนออกรายการเนี่ยผมให้เวลาคุณชูวิทย์เตรียมข้อมูลทั้งเรื่องนโยบายเพื่อให้คุณชูวิทย์ได้คิดแล้วให้ประชาชนฟังนโยบายดีที่สุด
ครับ
เท่าที่จะทำได้เพื่อให้โอกาสเหมือนกับคุณคุณอภิรักษ์โกษโยธินคุณประภัสจงสงวน
อืม
หรือแม้กระทั่งผู้สมัครท่านอื่นผมก็ให้แฟร์เท่ากัน
ครับ ครับ
ตอนแรกยังบอกด้วยซ้ำไปนะครับบอกว่าจะพูดนโยบายไหมคุณชูวิทย์มาประเด็นเดียวเลยบอกไม่คุยนโยบายจะคุยแต่เรื่องตรวจสอบเพราะอ้าวไม่เป็นไรตรวจสอบก็ตรวจสอบเมื่อเช้าไปยื่นปปชมา
อืม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยอธิบายตรงไปตรงมาครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นความลับกับคุณชูวิทย์ทั้งในกล้องหลังกล้องหน้ากล้องคุยกันตรงๆแล้วจริงใจฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าคุณชูวิทย์ไปเข้าใจอะไรของคุณชูวิทย์ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ
อืม
ผมให้เกียรติคุณชูวิทย์ในรายการที่บอกว่าคุณชูวิทย์เวลาปรับภาพลักษณ์คือมีคนเขาบอกบอกว่าคุณชูวิทย์พอปรับภาพลักษณ์จากภาพหน้านิ่งคิ้วขมวดแล้วกอดอกเนี่ยอันนี้มาตรผู้บริหาร
ครับ
ภาพลักษณ์นี้มันได้เราก็เลยถามตรงนี้ผมให้เกียรตินะฮะ
อืม อ่า
ถ้าคุณชูวิทย์ลำดับไปดูเทปอีกซ้ำอีกครั้งแล้วดูสีหน้าผมผมให้เกียรติคุณชูวิทย์นะฮะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยหนึ่งมันไม่จริง
ครับ
สองคุณชูวิทย์เข้าใจอะไรผิดแล้วสามคุณชูวิทย์ต้องเคารพประชาชนเพราะว่าผมมีหน้าที่เป็นสื่อมวลชนทำตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญสัมภาษณ์ในข้อเท็จจริงซึ่งคุณชูวิทย์กำลังจะไปเป็นผู้ปกครองเมืองถ้าคุณชูวิทย์ทำธุรกิจส่วนตัวผมไม่สัมภาษณ์แบบนี้เพราะว่ามันเรื่องส่วนตัว
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องความสะอาดความโปร่งใส
อืม
และผมทำหน้าที่นี้ไม่เคยบกพร่องนะครับ
ครับ
แต่ว่าไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรฮะ
ครับ อ่าทีนี้อีกคำถามหนึ่งคุณวิสารผมจะได้ถามคุณชูวิทย์เนี่ยนะแต่ว่าในมุมของคุณวิสารคือคุณวิสารบอกวันนี้ว่าดูเหมือนว่าตลอดทั้งการสัมภาษณ์เนี่ยคุณชูวิทย์จะกวนคุณวิสารตลอดแล้วก็ดูเหมือนจะดิสเครดิตคุณวิสารใช่ไหมฮะ
คือก่อนเข้าสัมภาษณ์เนี่ยนะครับผมคือทีมงานเนี่ยนัดคุณชูวิทย์มาแล้วก็นัดเจอกันวันนี้
ฮะ ครับ
ความจริงผมไม่เคยเจอคุณชูวิทย์เลยไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำไปครั้งแรกเลยผมก็ขึ้นไปเจอก็ยังชื่นชมเขาบอกเออไปแต่งหน้าก่อนพี่
อืม ครับ
ชวนไปเขาก็ยิ้มยิ้มบอกให้แต่งมาแล้วอ๋องั้นนั่งผมก็ชวนคุยบอกเอานโยบายไหมเอาชัดๆไหมเรื่องไหนเพราะว่าผู้สมัครแต่ละคนก็จะพูดนโยบาย
ครับ อืม
แต่ตัวคุณชูวิทย์เนี่ยแกพูดเร็วแล้วแบบแกมีอารมณ์ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการ
ครับ
ผมก็พยายามจะเบรกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยเข้าไปคุยแต่แกมีอารมณ์โผงผางทีมงานที่อยู่ในในด้านหลังเวทีเนี่ยเขารู้ฮะทีมคุณชูวิทย์เขาก็รู้
อืม ครับ
ผมก็ถามหลังเกิดเหตุนะผมยังถามคุณชูวิทย์บอกว่าเอ๊ะไอ้ผมถามเพื่อนเขาคุณชัยวัฒน์ไกรฤทธิ์ผมถามผู้ติดตามเขาบอกเอ๊ะผมถามหน่อย
ครับ
ผมไม่ให้เกียรติคุณชูวิทย์เหรอตั้งแต่หลังรายการจนกระทั่งออกอากาศ
อืม
ผมให้เกียรติคุณชูวิทย์หมดแล้วผมยังเคารพในตัวแกด้วยว่าแกมีอะไรที่แตกต่างคนอื่น
อ่าไม่หมายถึงที่ที่คุณวิสารรู้สึกว่าคุณชูวิทย์มาดิสเครดิตตลอดการสัมภาษณ์เนี่ยฮะ
นี่คือข้อที่จริงในใจ คืออย่างนี้ฮะคุณชูวิทย์เนี่ยพอสัมภาษณ์เนี่ยเวลาเนี่ยผู้กำกับก็จะยกบอกสิบห้านาทีแล้วเขาเข้าดาวเรื่อยๆคุณสรวิทย์ก็รู้ถูกไหมฮะ
ฮะ ใช่ฮะ
คุณชูวิทย์ก็พยายามจะย้อนคำถามแล้วก็เดี๋ยวอ้อมไปอ้อมมามันไม่เข้าประเด็นเวลาเขาก็คิวมาบอกเลยอีกสามอีกสองอีกหนึ่ง
อืม
ผมมีหน้าที่คุมเวลากับคุมประเด็น แล้วคุณชูวิทย์ก็เข้าประเด็นน้อยมากเข้าแล้วหลบเข้าหลบออกแล้วเดี๋ยวก็มีคำถามย้อนผมอีกแล้ว
อ่า
บางทีก็ทำนองตำหนิผมว่าทำไมไม่ถามอย่างนี้ต้องถามอย่างนั้นมันเป็นสิทธิ์ของสื่อมวลชนในการถามไม่ใช่
ครับ
ผมไม่ต้องต้องถามตามที่คุณชูวิทย์ต้องการจะให้ถามเนี่ย
ครับ
เออก็คุณชูวิทย์ทำแบบนี้บ่อยๆมันทำให้บรรยากาศในรายการซึ่งผมพยายามประคับประคองให้มันเข้าประเด็นเข้าเนื้อนโยบายเนี่ยแกไม่พยายามตอบตรงนี้
อืม
แกพยายามตอบสร้างประเด็นให้มันเป็นเรื่องทะเลาะขึ้นมาซึ่งผมก็พยายาม
ครับ อืม
ผมให้เกียรติหมดแล้วคุณชูวิทย์ไปดูเทปใหม่นะฮะ
ครับครับ
ไปดูเทปสักสองสามรอบแล้วคุณชูวิทย์จะเข้าใจเจตนาผมว่าจริงๆแล้วผมรักหรือผมไม่ชอบคุณชูวิทย์กันแน่
อ่า
ผมเนี่ยข้างหลังรายการผมยังคุยกับเพื่อนคุณชูวิทย์เลยว่า คุณชูวิทย์
ครับ
ในมุมมองผมไม่มีลบเลย
ครับ
ผมไม่เคยลบกับคุณชูวิทย์
อืม
แล้วผมก็ให้เกียรติเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างที่คุณชูวิทย์พูดอีกเรื่องนึงที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยคือคุณชูวิทย์เข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ไม่ถูกด้วย
ครับ อืม
คือหาว่าผมไม่รักษาจริยธรรมซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าอันนั้นไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าไม่เป็นไรฮะตรงนั้นว่าได้อธิบายแล้ว
ไม่จริงฮะ ผมปิดท้ายนิดนึงนะครับ
อ่าเชิญนะ
คือคุณชูวิทย์ ลงไม้ลงมือผมยังไม่ทันได้อธิบายอะไรเลยแกก็ลงไม้ลงมือแต่ว่าโดยจริยธรรม
อ่า
ของสื่อมวลชนผมไม่มีสิทธิ์ไปตอบโต้คุณจะเยื่อเตะผมสักร้อยครั้งต่อยผมสิบหมัดผมไม่มีสิทธิ์ไปเอาคืนนะฮะและผมไม่มีสิทธิ์ไปตอบโต้เพราะว่าทุกคนมีเสรีภาพในร่างกายของตัวเอง
ครับ อืมอืม
ผมไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรคนอื่นผมก็รักษาจริยธรรม
ครับ
กรอบกติกาแบบนี้มาตลอดวิชาชีพการทำงานนะฮะ
ครับครับตอนนี้อาการเป็นไงคุณวิสาร
ก็ผมระบมฮะโดนสอบกับ